Coming like a Hellcat.
ก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมหมาโบอีกเช่นเคยนะฮะโอ้โหเขาบอกเลยว่าในการมาครั้งนี้นะครับผมไม่ได้มาที่ตัวละครหมาโบนะฮะจะเป็นตัวละครของเจ๊น้ำนั่นเองนะครับผมก็ขอบอกเลยว่าเจ๊น้ำอารมณ์ร้อนนะฮะได้บ้านตัวใหม่นะครับผมเป็นตัวเล็กนะฮะเป็น เอฟ บี นั่นเองนะฮะโอ้โหก็ดูดิฮะเลขแดงแค่นิดเดียวเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าในครั้งนี้นะครับผมเจ๊นะฮะก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาลงดันหนึ่งร้อยสามสิบห้าเขียวหรือเรียกสั้นๆว่าบอลเขียวนั่นเองนะฮะโอ้โหเขาบอกเลยฮะการกลับมาครั้งนี้ของเจ๊นะฮะเจ๊นะจะพาลงดันหนึ่งร้อยสามสิบห้าเขียวแบบว่าทำ quest ครบทุก quest เลยนะฮะโอ้โหแค่นั้นยังไม่พอนะฮะก็เก็บบอสทุกตัวอีกต่างหากนะครับ <laughs> เอาละฮะก่อนจะไปลงดันฮะเดี๋ยวมาดูของของเจ๊น้ำนะฮะว่าเขาใส่อะไรบ้างนะครับผมพร้อมแล้วไปดูกันเลยฮะ
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're
เอาละครับผมของเจ๊น้ำก็มีมาเท่านี้นะครับผมโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันว่านะฮะเจ๊จะเอาชีวิตรอดจากดันนี้ได้หรือเปล่านะครับผม <laughs> เอาแล้วผมก่อนจะไปลงดันนะครับผมเจ๊ก็มาเอา buff ก่อนนะฮะเพื่อเสริมพลังให้เราแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นก็ไปลงดันกันเลยครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปลงดันกับเจ๊น้ำนะครับผมหมาโบก็จะมีกิจกรรมดีๆนะฮะมาแจกเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมอ่ากิจกรรมในครั้งนี้นะครับผมก็จะมีสองรางวัลด้วยกันนะครับผมรางวัลแรกนะฮะก็จะเป็นตัวหนังสองที่นั่งแล้วครับผมโอ้โหเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดใครมีแฟนนะฮะก็พาแฟนไปนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่มีแฟนก็พาเพื่อนไปนะฮะถ้าเกิดว่าใครไม่มีเพื่อนนะฮะก็พาโบไปได้เองเลยครับผม <laughs> พอดีว่าช่วงนี้เหงาๆฮะก็อยากมีคนมาดูหนังด้วยได้เองนะครับ <laughs> ส่วนรางวัลที่สองนะฮะก็จะเป็นโค้ด item นะครับผมเอาละฮะเอาละครับผมก่อนจะไปรับรางวัลนะฮะหมาโบก็จะมีเงื่อนไขสักนิดนึงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับผมที่ไปร่วมกิจกรรมจากช่องอื่นนะฮะแล้วได้รับรางวัลแล้วนะครับผมหมาโบก็ขอให้เป็นการสละสิทธิ์ให้กับคนที่ยังไม่ได้รับรางวัลเลยนะครับผมเนื่องจากว่าเพื่อนๆที่ได้รับรางวัลแล้วนะฮะแล้วก็มาได้รับรางวัลจากหมาโบอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็โค้ด item ที่โบแจกไปนะครับผมก็จะไม่สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่าทางทีมงานนะเขาเจนเฉพาะให้แค่หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมเอาละฮะเมื่อฟังกฎกติกาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปนะฮะก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมกับหมาโบได้เลยนะฮะกิจกรรมของหมาโบก็ง่ายๆทีเดียวนะครับผมโอ้โห ก็ขอบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนขับใส่ได้ส่งหมาโบนะ <laughs> ก็จะรู้ทันทีนะครับว่ากิจกรรมที่หมาโบจะแจกครั้งนี้นะครับผมมันง่ายขนาดไหนนะฮะเอาละผมกิจกรรมครั้งนี้ก็โคตรง่ายอีกเช่นเคยนะฮะเพียงแค่เพื่อนบอกว่าหมาโบนะฮะได้เจาะแดงจากคลิปไหนนะครับผมแล้วคลิปนั้นนะฮะมีชื่อว่าอะไรนะครับผมโอ้โหใครที่เป็นผู้ตอบก่อนนะฮะสองท่านแรกนะครับผมก็จะได้รับรางวัลจากหมาโบไปเลยทันทีนะครับผมโอ้โห ง่ายใช่ไหมครับผมถ้าง่ายก็ไปลุยกันเลยครับผม เอาละครับผมเราก็มาเริ่มดันกับเจนะกันต่อเลยดีกว่านะฮะ เอาละหลังจากที่เราคุย quest เสร็จแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นภารกิจนะครับผมทำทุก quest นะฮะทุกขั้นตอนนะครับผมในการลงดันครั้งนี้นะฮะเคลียร์สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันว่านะฮะจะมี quest ไหน quest อะไรนะครับผมทำตรงไหนบ้างนั่นเองนะครับผมอ่าเริ่มต้นนะฮะเราก็กด quest นะฮะแล้วก็ตีมอนให้ตายฮะเมื่อตายหมดนะครับผมเราก็เข้าไปข้างในฮะผมอันนี้ก็ quest เป็นปกตินะฮะหลังจากนั้นนะครับผมเราก็เคลียร์เคลียร์ monster นะครับผมสองตัวนี้ฮะให้ตายนะครับผมเมื่อตายเสร็จแล้วผมแล้วก็สามารถเข้าประตูไปได้นั่นเองนะฮะ เอาละฮะหลังจากเข้าประตูไปแล้วครับผมก็ตีสิ่งกีดขวางนะครับผมจากนั้นก็จะมีบอสออกมานะฮะเมื่อเข้ามาข้างในนะผมก็จะเจอกับ mini boss นะฮะ ที่ชื่อว่ามาคุชานะครับผมโอ้โหหลังจากนั้นนะฮะเราก็ทำการตีมันไปครับผมหลังจากที่มันสยบหมดฤทธิ์เรียบร้อยนะฮะโอ้โหแล้วก็ไปเดินทางกันต่อนะฮะโดยการคุย quest ด้านข้างนะครับผมสองครั้งนะฮะแล้วประตูก็จะเปิดนะครับผมหลังจากนั้นนะฮะเราก็มาตีกับประตูไฟนะฮะโอ้โหเอาละฮะหลังจากที่ประตูไฟพังเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็มาคุย quest กับเสาสองเสานี้นะครับผมหลังจากนั้นก็จะมีมอนเกิดนะฮะเราก็ตีมอนเพื่อเก็บ item quest ไปเปิดประตูนั่นเองนะครับผม เอาละฮะหลังจากได้ item quest ที่เสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วก็กดไข่นะครับผมอ่าแล้วนี้ก็จะมี monster นะครับผมออกมาเยอะแยะมากมายนะฮะให้เราไปข้างในสุดนะครับผมแล้วก็จะมี monster สองตัวนะครับผมที่คำนำหน้าว่าพารูเด็ดนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จัดการมันไปนะครับผมหลังจากที่ monster สองตัวนั้นตายเสร็จนะครับผมเอาละฮะก็รอสักแป๊บนึงครับผม อันนี้ก็บอสมากุชาตัวเดินฮะก็จะโผล่ออกมาทันทีนะครับผมหลังจากนั้นให้เราจัดการมันไปครับผมอ่าฮะหลังจากที่เราตีมันตายเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็จะเปิดกล่องนะฮะแล้วก็เดิน quest ต่อไปได้นั่นเองนะครับผม หลังจากที่เราเดินมาข้างในครับผมก็ให้คุยกับข้างกำแพงนะฮะตอนนี้ก็ จะเจอกับพวกมาคูฮะเต็มไปหมดเลยครับผมโอ้โห หลังจากนั้นให้เราจัดการกับพวกมาคูทั้งหลายนะฮะเพื่อจะเป็นการเรียกบอสออกมานั่นเองนะครับผมเอาละหลังจากตีพวกมาคูไปเรื่อยๆนะครับผมบอสก็จะเกิดนะฮะโอ้โหบอสตัวนี้นะครับมีชื่อว่าซิกฟีดเบเนตี้นะครับผมโอ้โหชื่อโคตรเท่เลยฮะ <laughs> หลังจากนั้นให้เราจัดการบอสตัวนี้ไปนะครับผมจนกว่ามันจะตายนะฮะเอาแล้วผมหลังจากที่บอสตายที่เรียบร้อยนะฮะของก็จะตกนะฮะให้เราเก็บ item นะครับผมหลังจากนั้นก็มาเปิดกล่องนะฮะมาดูกันว่าได้แล้วโอ้โหได้หินขาวนะครับผมหลังจากนั้นก็มาคุยที่ข้างกำแพงนะฮะเพื่อเรียกบอสอีกตัวหนึ่งออกมานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นบอสตัวเดิมฮะเพิ่มเติมมีคำว่าคิวเพิ่มขึ้นมานะฮะ <laughs> เอาละฮะหลังจากจากการบอสตัวที่สองตายแล้วนะครับผมอ่าตอนนี้ก็ทำการนะครับผมมาคุย quest นะฮะที่กำแพงนะครับผม เพื่อรับ honor point นะฮะสองพันนะฮะโอ้โห ซึ่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวไปดูกล่องว่าจะได้อะไรครับผมอ่ากล่องก็จะได้หินแดงไปนะครับผมอ่าก็จะได้หินเพิ่มมานะฮะกับการเสียเวลาที่ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ <laughs> ต่อมาให้เราตีกำแพงไฟไปนะครับผมแล้วก็มุ่งหน้าต่อไปนะฮะ หลังจากนั้นนะผมมาตรงนี้ครับผมให้กดที่เสาแรกนะครับผมอ่าหลังจากนั้นครับประตูไฟก็จะดับลงนะครับผมหลังจากนั้นให้ตีประตูไฟอีกรอบนะฮะ หลังจากตีประตูไฟเสร็จแล้วนะครับผมก็มากดที่เสาด้านซ้ายมือนะฮะหลังจากนั้นประตูไฟก็จะเปิดนะครับผมแล้วก็มากดที่บอลส้มทางด้านซ้ายมือนะฮะตอนนี้ก็จะมีกองทัพ monster ออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเอาละฮะ จังหวะนี้ก็คือให้เราทำการกวาดให้เรียบนะฮะเขาบอกเลยว่า monster พวกนี้นะฮะเป็นของ quest ที่ drop สำคัญมากเลยนะครับผมโอ้โหหมาโบนี่มาฟาร์มบ่อยๆนะฮะ ทำ <laughs> ไม quest ถึงเป็นของดีนะฮะหมาโบบอกเลยว่าโอ้โหดูดิฮะมันได้อะไรฮะ มันได้พลังใบด้วยนะครับผม <laughs> เอาละฮะหลังจากที่ได้พลังใบเสร็จแล้วนะครับผมวันนี้เราก็ต้องเอาไปต้มก่อนนะ <laughs> หลังจากนั้นแล้วครับผมก็มุ่งหน้าเดินทางต่อไปข้างหน้าเลยครับผม เอาแล้วครับผมเมื่อมาถึงจุดนี้นะฮะ monster ก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมให้เราตีจนกว่าบอสจะออกมานั่นเองนะครับผม เอาละผมตอนนี้นะฮะบอสโดริโกเฮต้าก็โผล่มาแล้วฮะให้เราจัดการมันนะครับผมหลังจากที่จัดการเสร็จนะครับผมก็จะมีกล่องตกลงมานะครับผมให้เราตีกล่องไปนะฮะเอาละฮะหลังจากที่เราตีกล่องเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรากลับมาคุยกับ quest ตรงนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็น quest ลับนั่นเองนะฮะหลังจากที่คุยเสร็จแล้วครับผมโอ้โห monster ก็จะออกมามากมายเลยฮะตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดฟาร์มเวลได้เช่นกันนะครับผม หลังจากนั้นก็จะตีไปเรื่อยๆนะฮะเอาละผมเมื่อฟาร์มเบื่อแล้วนะครับผมก็มาคุย quest นะฮะแล้วก็เดินทางไปสู้กับบอสต่อได้เลยนะครับผม เอาละฮะหลังจากนั้นเราก็มาเจอกับบอสนะฮะทีเดียเดเวียนะฮะให้เราจัดการตีมันไปเรื่อยๆนะครับผมก็ร่างแรกนะฮะอาจจะไม่มีอะไรบ้างนะฮะให้เราตีไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผม เอาละฮะหลังจากที่บอสตายนะครับผมให้เราเปิดกล่องนะฮะอ่าเมื่อเปิดกล่องเสร็จแล้วผมก็จะสามารถเรียกร่างสองได้นะฮะจากที่แท่นตรงนี้เลยนะครับผมเอาละผมเมื่อร่างสองเกิดขึ้นมาแล้วฮะบอสตัวนี้นะครับผมก็จะสู้กับมันยากหน่อยนะฮะเพราะว่ามันจะลดคีเรานะฮะโอ้โหเขาบอกเลยว่าแบบว่าลดโหดมากนะฮะ <laughs> ลด cri rate นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้ว cri damage ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมโอ้โหใครที่อัพ cri มานะฮะแล้วมาเจอกับบอสตัวนี้ฮะถือว่าหนักเอาการอยู่นะฮะเพราะว่าบอสมันลดไม่เหลืออะไรเลยนะครับผม <laughs> เอาละฮะหลังจากที่บอสตายเรียบร้อยฮะมาดูของกันว่าจะได้อะไรนะครับผมเปิดมาฮะโอ้โหไปด่าบอสแล้วโอ้โหซึ่งไม่คุ้มกันเลยนะก็เสียเวลาที่มาตีมันนะ <laughs> เอาละฮะหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้มุ่งหน้าไปข้างหน้านะฮะเพื่อไปลุยกับบอสต่อไปนั่นเองนะครับผมอ่า เอาละฮะนี่ก็จะเป็นบอสเมอร์ทิกกี้นะครับผมก็จะเป็นบอสรองตัวสุดท้ายของเราแล้วนั่นเองนะครับผมโอ้โหหลังจากนั้นนะผมให้เราจัดการมันไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าของที่ได้จากบอสอันนี้นะฮะจะเป็นอะไรนะครับผมเอาละครับผมกล่องมาแล้วผมโอ้โหได้ของนะฮะเป็นโอธรรมดานะฮะโอทอง <laughs> ซึ่งไม่คุ้มค่ากันเลยนะฮะแล้วต่อจากนี้นะผมนี่ฮะก็จะเป็นบอสตัวสุดท้ายของเรานะครับผมแล้วนี่ก็เป็นบอสสุดท้ายของเรานะครับผมบอสเซียนานะครับผมโอ้โห ขอบอกเลยว่าบอสตัวสุดท้ายของเราเนี่ยนะฮะโอ้โหมีของเด็ดมากมายทีเดียวเชียวนะฮะโอ้โห บางคนก็อาจจะได้เจาะขาวนะฮะจากบอสตัวนี้นะฮะหรือบางคนอาจจะได้เจาะแดงกับบอสตัวนี้ครับผมโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ๊น้ำนะฮะเปิดกล่องนี้นะฮะจะได้อะไรนะครับผมเอาละผมตอนนี้ก็บอสตายไปที่เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวมาดูกันว่านะฮะเจ๊น้ำครับผมจะเปิดกล่องคันนี้ฮะจะได้อะไรนะครับผมเปิดเปิดมาครับผมเอ้ยคาชามอุ้ยโอ้โหไม่น่าเชื่อครับผมก็จะได้ ดอกไม้จากเซียนาไปนะครับผมโอ้โหได้ครั้งนี้นะฮะเพื่อเอามาทำกำไรนั่นเองนะครับผมโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะในการลงดันครั้งนี้นะครับผม <laughs> สิ่งที่คนตามหาก็คือดอกอันนี้นะฮะไม่น่าเชื่อว่าเจน้ำนะฮะทำคลิปมาปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยนะฮะโอ้โหเอาละครับผมหลังจากนั้นให้ย้อนกลับมานะฮะเพื่อมากดบอสลับตัวสุดท้ายของเรานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นบอสเมอร์วีทิกกี้นั่นเองครับผมโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันว่านะฮะบอสตัวนี้นะครับผมจะให้รางวัลอะไรจากเรานะฮะเปิดมาครับโอ้โหได้ดาบแอมนะโอ้โหแต่ขาไปเต็มนะฮะ ก็อาจจะไม่มีราคานะเอาละผมนี่ก็จบไปที่เรียบร้อยนะฮะกับการลงดันหนึ่งร้อยสามสิบห้าเขียวของเจ๊น้ำฉบับตัวเล็กนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าห้าสิบรอบของเจ๊น้ำนะฮะจะได้อะไรบ้างนะผมพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on, memories never change.
เอาละฮะนี่ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วครับผมก็การลงดันห้าสิบรอบของเจดามนะฮะจบไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ไม่ได้เอาตัวเล็กลงนะฮะผมโอ้โหเนื่องจากว่าอาจจะใช้เวลานานนะครับผมก็เลยเอาตัวใหญ่ของเจน้ำมาลงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับผมอ่ะของก็มีมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใบเอเลน่านะครับผมว่าจะเป็นเศษกำไรเชียน่านะครับผมแล้วก็จะมีแคปซูลนะฮะต่างๆมากมายนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปขายของกันเลยดีกว่าว่าจะได้มากี่ เอ็ม นะฮะนี่ก็มาอยู่ที่คลังขายของแล้วครับผมโอ้โหไม่ได้เชื่อแล้วครับผมว่าเจน้ำจะตั้งเพชรนะฮะเก้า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 บาทเลยนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าเจ๊น้ำลงครั้งนี้นะผมว่าจะได้ราคากี่ เอ็ม นะฮะพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มต้นกันที่กำไร fighter บวกหกกันเลยนะครับผมก็จะขายได้ที่ ห้าสิบห้า เอ็ม นะครับผมต่อมาเป็น rune นะครับผมโอ้โหนึกว่า rune จะราคาแพงนะฮะเป็น rune critical rate นะครับผมขายได้ เก้า เอ็ม นะฮะ ต่อมานะครับผมเศษเอฟเฟกเตอร์นะฮะสองอันก็จะมีราคาแค่ ห้าแสนนะครับผม อันต่อไปก็คือ signature ของดันนี้นะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นเศษกำไรเชียร์หน้าแล้วครับผมอ่ะอันนะฮะได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม เลยนะครับผมโอ้โห ถือว่าราคาแพงทีเดียวเชียวนะครับผม แล้วก็มีราคาอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ฮะใบอีเลน่านะฮะขายได้ สิบสอง เอ็ม นะครับผมแล้วต่อไปก็เข็มขัดเดมบวกสามฮะขายได้อีก หนึ่งจุดแปด นะครับผมเอาไปยัดสมุดได้นะฮะต่อมาแล้วผมก็จะเป็นหินนะครับผมหินแดงนะฮะก็ราคาก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมตอนนี้ก็เจน้ำเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสี่หมื่น นะครับผมก็จะขายได้อีก ยี่สิบสาม เอ็ม นะครับผม ต่อมานะครับผมออฟลูขาวนะฮะสี่สิบเอ็ด เมตรนะครับผม ราคาเฉลี่ยตอนนี้ครับผมก็จะได้อีก ห้า เอ็ม นะฮะ แล้วก็มาอัพลูไฮนะครับผม สิบเอ็ด ก้อนนะฮะก็จะอยู่ที่ล้านหกนะครับผมต่อมาหินขาวนะครับผมโอ้โหเก้าสิบสองก้อนนะฮะก็จะอยู่ที่ แปดสิบสอง เอ็ม นะครับผมโอ้โห หลังจากนั้นยังไม่หมดนะครับผมก็ยังมีพวกของระดับซิกเมทัลนะครับผมคีเต็มนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมอันแรกนะครับผมก็จะเป็นคาชามนะฮะแอมนะฮะแอมท็อปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวดูกันว่าจะอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่นะฮะ ก็ไม่มีขายนะครับผมอันนี้ก็จะตั้งราคาอยู่ที่กลางๆนะครับผม หกสิบ เอ็ม นะฮะต่อมานะผมก็จะเป็นดาบบอลนะฮะซิกเมทัลนะครับผมคี damage นะฮะสองรูนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เอ็ม นะครับผมแล้วชิ้นสุดท้ายของเรานะฮะก็จะเป็นโอบนะฮะ crit rate สิบนะครับผมดูเดียนะฮะ <laughs> อันนี้ก็ไม่น่าจะมีราคาเท่าไหร่นะ <laughs> เอาแล้วครับผมนี่ก็คือของทั้งหมดนะฮะก็จะขายได้มาเท่านี้นะครับผมอ่าแต่เจ๊อาจจะยังไม่ขายนะอาจจะเป็นรวมเซ็ตไว้ขายทีเดียวนะครับผมยังไม่หมดนะครับผมโอ้โหลืมไปนะฮะก็ยังมี Material Core นะครับผมของ Six Metal นะฮะก็จะขายได้อีก สิบหก เอ็ม นะครับผมอันนี้ก็คนต้องการเยอะเหมือนกันนะฮะก็จะมีคอร์สคอร์นะฮะอีกสองล้านสามนะครับผมเอาละฮะแล้วก็มาปิดท้ายด้วยแคปซูลนะฮะเปิดมาจะได้แล้วครับผมโอ้โหก็จะได้ก็จะมีเครื่องมิเนียมกับไฮเอสนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ราคาอีกมาเท่าไหร่นะฮะเครื่องมิเนียมนะครับผมก็จะอยู่มาที่ล้านสองส่วนเครื่องขาวนะฮะก็จะอยู่ประมาณ เก้า เอ็ม นะครับผมเอาละครับผมราคาทั้งหมดนะฮะก็จะมีการขึ้นลงตามราคาตลาดนะครับผมเป็นบางช่วงนะฮะก็คลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเฉลี่ยรวมของที่ขายทั้งหมดนะฮะก็จะได้ประมาณหกร้อยกว่า เอ็ม นั่นเองนะครับผมโอ้โห ห้าสิบรอบนี้ก็ถือว่าได้เยอะทีเดียวเชียวนะครับผม เอาละครับผมก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็พลาดไม่ได้แล้วครับผมอาจารย์คนนี้นะครับผมเป็นสปอนเซอร์ของหลักของบอเองนะครับผมใครอยากได้ เอ็ม ราคาดีราคาถูกนะฮะมีคุณภาพนะผมก็อาจารย์คนนี้ได้เลยนะครับผมขอบอกเลยว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อครบ หนึ่งพัน เอ็ม นะครับผมก็จะได้แถมฟรีอีก หนึ่งร้อย เอ็ม นะฮะโอ้โหเพียงแค่สิบท่านแรกเท่านั้นนะครับผมแล้วท่านต่อไปที่จะมาซื้อห้าหลังสิบท่านแรกนะครับผมก็จะได้ของแถมเหมือนกันฮะเป็น ห้าสิบ เอ็ม นั่นเองนะครับผมโอ้โหขอบอกเลยว่างานดีๆแบบนี้ฮะหาได้ยากนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้นะครับผม เอาละผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมเป็นกำลังใจให้กับหมาโบอีกเช่นเคยนะครับผมส่วนคลิปหน้านะฮะหมาโบหรือเจน้ำนะฮะจะมาทำคลิปอะไรนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผมสำหรับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมหมาโบขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ